สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกข่าวกันแล้วกันนะครับพอดีสำหรับคนที่เป็นช่างภาพถ่ายรูปงานวิ่งนะครับช่างภาพ Thai run ผมเจอพอดีก่อนผมเจอมีงานหนึ่งบ้างเขาบอกว่ารับสมัครช่างภาพ เวลานี้แต่กลายว่าเวลานั้นอ่ะผมก็เข้าไปดูในเพจเขาประกาศในเพจนะครับพอเข้าไปดูปุ๊บเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันไม่มีลิงก์ไม่มีอะไรเลย ก็งงอยู่ตั้งนานนะครับเอ้ยถามไปถามบอกว่าเต็มแล้วเต็มจริงมาก็ไม่รู้ แอดมินนะครับแต่ที่เจอก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่นะครับ มันกลายว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนที่จะสมัครเนี่ยมันจะมีลิงก์แล้วกดเราจะกรอกเข้าไปที่ Google Form แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า มันไปสมัครที่เว็บไซต์ของ Thai run แล้วนะครับ คุณต้องเป็นช่างภาพที่ลงทะเบียนใน Thai run ก่อนนะครับพอลงทะเบียนใน Thai run มันจะมี user มีอะไรอยู่แล้วนะครับพอมี user ปุ๊บเนี่ยให้เรามาที่คำว่างานวิ่งนะครับกดเข้าไปที่งานวิ่ง มันจะมีเลยนะครับ อย่างสมมติอย่างนี้ผมจะลงทะเบียนช่างภาพงานไหนก็แล้วแต่นะครับก็มันจะมีอยู่ว่างานเนี้ยให้ลงทะเบียน ผมก็เลือกที่งานที่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปที่ลงทะเบียนเลยแค่นั้นนะครับ แล้วก็โอเคแล้วเขาจะรอเราก็ต้องรอลุ้นนะครับเพราะว่างานเดี๋ยวนี้เนื่องจากเป็นโควิดนะครับมันก็ new normal เขาก็ งานที่เป็น partner หลายๆงานเนี่ยเขาจะมีการ จำกัดจำนวนช่างภาพนะครับส่วนงานที่ไม่จำกัดเขาก็ไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ก็มีนะครับนี่ก็ไม่ต้องลงแต่งานพวกนี้พอมาลงปุ๊บเนี่ยเราจะลงทะเบียนเราก็แค่คลิกเข้าไปที่ตรงคำว่าลงทะเบียนถ่ายภาพแค่นั้นนะครับกดเข้าไป ปุ๊บแต่ผมก็คงไม่ได้กดเพราะว่าถ้า ลงไปแล้วไม่ไปก็ว่าเอานะครับก็กดเข้าไปแล้วก็อนุมัติก็แค่นะครับแล้วก็รอมันก็จะขึ้นมาว่ารออนุมัติแค่นี้นะครับพอรอปุ๊บ พอรออนุมัติปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้เราทีหลังมั้งผมก็เพิ่งรู้นะครับพอตอนแรกก็พอมีงานหนึ่งก็ไม่มีแล้วผมก็เลยเข้าไปดูลองเข้ามาดูนี่สรุปมันอยู่ในนี้นะครับถ้าใครไม่ทราบสำหรับช่างภาพที่ถ่ายภาพงานวิ่งก็อยู่ ลงทะเบียน Thai run เรียบร้อยนะครับก็ให้มากดสมัครที่ตรงนี้นะครับ อาจจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ